มาข้างนอกนะ โอเค โอเค อยู่ตรงกลางครับพี่ ให้มันเท่ากันโอเคครับ มาครับ เชิญเลยครับ ไม่ใช่พี่หันหน้าครับหันหน้า โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะได้คิดไว้
หันหน้ากลับมาที่เวทีค่ะ ราชการลูกจ้างประจำและเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่า สมาชิกสมาคมผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางน้ำขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมขบวนเรือแสดงความอาลัยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาคมผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางน้ำด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ นับตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคมการลูกจ้างประจำพนักงานราชการได้ร่วมกันจัดกิจกรรมขบวนเรือเพื่อแสดงความอาลัยบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เรียนท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการคมนาคม ท่านอธิบดีกรมเจ้าท่า ท่านผู้มีเกียรติร่วมกิจกรรมและสื่อมวลชนทุกท่าน นายกสมาคมผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางน้ำ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ ต้อนรับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงคมนาคม ท่านอธิบดีกรมเจ้าท่า และคณะในโอกาส จัดกิจกรรมขบวนเรือ น้อมเกล้าถวายความอาลัย ในพระมหากรุณาธิคุณ องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชในวันนี้ สมาคมผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางน้ำก่อตั้งเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมประกอบการวิสาหกิจ ประเภทที่เกี่ยวกับขนส่ง สินค้าทางน้ำ การรวบรวมผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางน้ำ ให้เกิดเอกภาพในการดำเนินธุรกิจใน ทิศทางเดียวกันเป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารรวมทั้งเป็นตัวแทนสมาชิก ในการประสานงานกับภาครัฐและเอกชน ทั้งคณะ กรรมการผู้บริหาร พนักงานและสมาชิกสมาคมผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางน้ำต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาสุดมิได้ จึงได้ร่วมกับกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมจัดกิจกรรมขบวนเรือเพื่อแสดงความอาลัยน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชโดยจัดขบวนเรือ ลำเลียง ยี่สิบสี่ ลำ เรือลากจูง หกสิบห้า ลำ รวม ทั้งสิ้น แปดสิบเก้า ลำรูปขบวนเรือมีความยาว สามร้อยยี่สิบ เมตร กว้าง สามสิบหก เมตร เคลื่อนจากจุด ประจำบริเวณใต้สะพานพระรามแปดเพื่อเคลื่อน ไปบริเวณพระบรมมหาราชวังและเข้าสมทบกับเวทีเรือลำเลียง สองลำกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ทั้งนี้ได้จัดข้าวสาร หนึ่งแสน กิโลกรัม น้ำดื่ม หนึ่งแสน ขวด เพื่อมอบให้กระทรวงคมนาคมมอบให้กับมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง มูลนิธิร่วมกตัญญูและมูลนิธิต่างๆ เพื่อนำไปประกอบอาหารให้กับประชาชนที่เดินทางมาร่วมถวายสักการะพระบรมศพต่อไป
เป็นประธานในการจัดพิธี ขบวนเรือน้อมถวายความอาลัยรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในวันนี้ ตามที่สมาคมผู้ประกอบการขนส่งทางน้ำ ได้ขอความร่วมมือกรมเจ้าท่า ในการจัดกิจกรรมขบวนเรือเพื่อแสดงความอาลัย น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยจัดขบวนเรือจำนวน แปดสิบเก้า ลำ เพื่อจัดกิจกรรมบริเวณใต้สะพานพระรามแปด เพื่อทางน้ำ รวมทั้งสิ้น แปดร้อย คน รวมทั้งให้กระทรวงคมนาคมเป็นผู้รับมอบข้าวสารจำนวน หนึ่งแสน กิโลกรัม น้ำดื่มจำนวน หนึ่งแสน ขวด เพื่อส่งมอบให้กับมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง มูลนิธิร่วมกตัญญูและมูลนิธิต่างๆ เพื่อนำไปประกอบเป็นอาหารให้แก่ประชาชน ที่เดินทางมาร่วมถวายสักการะพระบรมศพและพระบรมมหาราชวัง ดังนั้นเพื่อให้กิจกรรมดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยในการจราจรทางน้ำ ทำให้เกิดความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน กรมเจ้าท่าในฐานะหน่วยงานภาครัฐ ที่มีภารกิจมุ่งเน้นในการส่งเสริมการพัฒนาการขนส่งทางน้ำและการพาณิชยนาวี ให้มีการเชื่อมต่อกับระบบขนส่งอื่นๆทั้งการขนส่งผู้โดยสาร สินค้า ท่าเรือ อู่เรือ กองเรือไทย และกิจการเกี่ยวเนื่อง เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็วทั่วถึงและปลอดภัย จึงได้เข้าร่วมกิจกรรมและจัดระเบียบการจราจรทางน้ำ กำหนดควบคุมการเดินเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นการเฉพาะ กาลเพื่อให้กิจกรรมที่จัดขึ้นแสดงความรักความสามัคคีและเพื่อแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสื่อความหมายถึงหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความจงรักภักดี บัดนี้ได้เวลาสมควร ผมขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ได้กล่าวถวายความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชต่อไปขอเรียนเชิญครับ
พลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทรสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร เสด็จสวรรคต เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้าจุดห้าสอง น.อัคราทิตย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เหล่าข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่า ตลอดจนคณะผู้บริหาร และเหล่าสมาชิกสมาคม ผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางน้ำ ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระราชทานต่อประสบนิกรชาวไทย มายาวนานนับเนื่องแต่เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นระยะเวลายาวนานถึง เจ็ดสิบ ปี ที่พระองค์ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ที่พรั่งพร้อมด้วยทศพิธราชธรรม ทรงตรากตรำพระวรกาย เพื่อปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทรงพระราชทานความช่วยเหลือบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร ด้วยพระอัจฉริยภาพล้ำลึก เปี่ยมด้วยพระปรีชาญาณ ทรงค้นคว้าวิจัย และพัฒนาโครงการพระราชดำริต่างๆกว่า สี่ร้อย สี่พัน โครงการ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน จนสำเร็จผล ในทางปฏิบัติ นำมาซึ่งการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย ผู้เป็นประสบนิกรของพระองค์ให้มีความสุขและสันติสุข ในโอกาสนี้ กรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคม ได้ร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางน้ำ จัดพิธีขบวนเรือถวายความอาลัย พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อเป็นการสะท้อนถึงความรักและความอาลัย ของพี่น้องประชาชนที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งเปรียบเสมือนพ่อหลวงของคนไทยทั้งชาติ แต่บัดนี้พ่อหลวงของแผ่นดินได้เสด็จกลับสู่สวรรคาลัยแล้ว ปวงชนชาวไทยต่างร่ำไห้เสียใจสุดจะบรรยาย เหมือนดังขาดร่มโพร่มไทร ที่แผ่กิ่งก้านให้ความร่มเย็นแก่ปวงประชามาเนิ่นนาน ปวงข้าพระพุทธเจ้า ต่างล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายอาลัย ให้พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย ให้พระองค์ทรงสถิตยะ อยู่ณแดนสวงอย่างสุขสราญ ปวงชนชาวไทย จะขอสืบสานพระปณิธานของพระองค์ท่าน นั่นคือการเป็นลูกที่คิดดีประพฤติดีเพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารเหล่าข้าราชการลูกจ้างประจำพนักงานราชการและเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าตลอดจนคณะผู้บริหารและเหล่าสมาชิก สมาคมผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางน้ำ
ร่วมใจถวายความอาลัยเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที ฐานะสักขีพยานขึ้นมาบนเวทีเพื่อทำพิธีส่งมอบข้าวสารและน้ำดื่มครั้งนี้ด้วยค่ะ ว่ามีโดรนหรือว่า ในส่วนของการถ่ายภาพทางอากาศ